เปลี่ยนเข้าสู่ในภาพสุดท้ายภาพที่ สิบเอ็ด ครับ เป็นภาพตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
เปลี่ยน เป็นภาพโขนนะคะนาฏศิลป์ชั้นสูงที่เก่าแก่ของไทยมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาการแสดงโขนพัฒนามาจากศิลปะการแสดงหลากหลายแขนงด้วยกันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใย
ในภาพที่ห้า นั่นก็คือโนราหรือมโนราครับเป็นศิลปะการแสดงท้องถิ่นที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนภาคใต้และเป็นการแสดงที่มีแบบแผนในการร่ายรำขับร้องงดงามเป็นเอกลักษณ์เฉพาะถิ่นมีดนตรีเป็นลูกคู่เล่นรับส่งตลอดการแสดงการแสดงโนราเป็นที่นิยมและถือปฏิบัติแพร่หลายในชุมชนรอบๆทะเลสาบสงขลาและยังคงได้รับความนิยมตลอดสองฝากฝั่งของคาบสมุทรอินโดจีนและโนรายังได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ไม่ใช่แค่เป็นภาพนิ่งธรรมดานะครับ ยังสามารถขยับเป็นท่าทางร่ายรำซึ่งสะท้อนถึงเอกลักษณ์ ของการแสดงโนรา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครับไม่ใช่แค่ คนภาคใต้เท่านั้นแต่ว่าเป็นความภาคภูมิใจของปวงชนชาวไทยทั่วประเทศ งดงามจริงๆนะครับสำหรับ ภาพที่ห้า
ร่างกายดินน้ำลมไฟนั่นก็คือภาพนวดไทย ค่ะประเทศและได้รับการยกย่องจากองค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
จากนวดไทยนะครับ ภาพค่อยๆเคลื่อนไหว เปลี่ยนภาพเป็น ประเพณีสงกรานต์ครับ ซึ่งสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตที่มีความหมายว่าการเคลื่อนย้าย โดยความเชื่อในวันสงกรานต์ก็เป็นช่วงเวลาการเคลื่อนย้ายของจักรราศี และก็เป็นการบอกเล่าสู่การกรานต์ในวันขึ้นปีใหม่ไทย โดยเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนเมษายนหลังฤดูเกี่ยวข้าว และเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนได้กลับมาอยู่กับครอบครัว สงกรานต์ได้รับการยกย่องจากยูเนสโกให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
และภาพค่อยๆเปลี่ยนเป็นภาพที่แปดค่ะ ภาพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงอุทิศพระวรกายในการประกอบพระราชกรณียกิจทางด้านการเกษตร เสด็จพระราชดำเนินไปยังภูมิภาคต่างๆเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรและเพื่อทรงเรียนรู้แนวทางการพระราชทานความช่วยเหลือในด้านต่างๆ
ภาพที่เก้านะครับ เป็น โครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังตามรอยพระราชปณิธาน ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตามรอยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งถือว่าเป็นระบบการผลิตแบบพอเพียง